อนาคตของก้าวไกลเนี่ยหลายท่านก็แทบจะฟันธงไปแล้ว เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะว่ายุบแน่แต่ยุบแล้วจะอย่างไรต่อตัดสิทธิ์สิบปีชงปปชจริยธรรมร้ายแรงตัดสิทธิ์ตลอดชีวิต ยิ่งยุบยิ่งโตหรือจะยังไงอ่ะมุมคุณศิธาก่อนมองยังไงกับอนาคตของก้าวไกลตอนนี้ฮะ
เอาที่เอาที่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยฮะ
คือไม่ที่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือโดนสกัดแน่ๆ
อ่า
อ่าแต่สิ่งที่เราบอกเนี่ยมันคือวิธีการในการสกัดก็จะอยู่ที่ว่าวิสัยทัศน์ของคนที่เขาวางแผนเนี่ยเขามองว่าทำแบบไหนแล้วจะสกัดได้ได้ดีที่สุดของเดิมเคยสกัดทีนึงด้วยการยุบพรรคอนาคตใหม่
อ่า ครับ
แล้วก็ไปดูดสสออกมาจากแปดสิบเหลือห้าสิบ
ครับ
แล้วพอมาเลือกตั้งอีกครั้งกลายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด
อืม
ในครั้งนี้เนี่ยก็ถามว่าเป็นยังไงธงเดิมคือสกัดแน่นอน แต่สกัดด้วยวิธีไหนบางคนก็บอกว่าถ้ายุบก็หมายความว่าก็ทำลายเชลได้
ครับ
ทำลายเปลือกหอยได้แต่ว่า
อืม
ตัวอุดมการณ์ตัวอะไรของเขาเนี่ยยังไม่อยู่แล้วคนก็จะโดดเข้าไปร่วมกันมาก
อืม
เพราะว่าคนไทยก็หนึ่งคือเชียร์มวยรองอยู่แล้ว
เห็นใจ
เห็นใจรักความถูกต้องอะไรเงี้ยเรามองว่ากระบวนการสองมาตรฐานอะไรต่างๆเนี่ยพอมันเกิดแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ขยับ
เออ
ให้คนที่อาจจะรู้สึกว่าก้าวไกลยังมีบางจุดนะที่อาจจะว่าเอ้ยนี่มันล่อแหลมเกินไปอันนี้มันแหลมคมเกินไปอันนี้มัน aggressive เกินไปน่าจะลดลงหน่อยเนี่ยแต่พอไปทำอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเขาบอกเขาไม่สนใจละกับไอ้เรื่องพวกนี้ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยฉันจะโดดเข้าไปช่วย
อืม อ๋อ
ฉันจะเลือก มันจะกลายเป็นขยับมาตรฐาน ของของความรู้สึกของคนเนี่ยให้เอียงไปทางก้าวไกลมากอีก
อืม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  อ
ทีนี้ถ้าเกิดเขาหักกลบลบหนี้แล้ว
ืม
balance ทั้งสองส่วนนี้ให้ดีเนี่ย เขาจะทำอย่างไรอันเนี้ยไม่มีใครคาดเดาได้
ครับ
แต่แน่ๆคือจะสกัดแน่นอนแต่วิธีสกัดที่ดีที่สุด
ฮะ
อาจจะคือวิธีที่ปล่อยให้เขาเป็นพรรคก้าวไกลอยู่ต่อไปก็ได้ไม่ใช่ว่าสกัดให้เขาไม่โตนะเขาโตขึ้น
อาอ่า คือปล่อยเขาไปเลย
แต่อาจจะสกัดก็คือทำให้เขาโตช้าที่สุด
อ๋อ
แต่ว่าการที่คิดว่าจะไปทุบจะไปทำอะไรเงี้ยจะไปซื้อสสหรือแม้กระทั่งอย่างทุกวันนี้คนไปสัมภาษณ์พรรคนู้นพรรคนี้ว่าเอ๊ะสสก้าวไกลเห็นไปทาบทามกันว่าจะเข้าพรรคนู้นเท่านี้อะไรเงี้ย
งูเห่านะ
คืออ่าคิดว่าดีก็เคยทำแบบนี้แล้วแล้วก็ไปก็งูเห่าก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็
สอบตกหมด
ไปหมดไม่มีใครอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็แล้วแต่วิสัยทัศน์ของคนที่วางแผนจะสกัดว่าจะสกัดด้วยวิธีไหน
ครับ แต่บางท่านเขาบอกงี้นะคุณศิธาว่าไอ้วาทกรรมยิ่งยุบยิ่งโตมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้มันอาจจะเป็นสิ่งที่คิดกันไปเองว่าจะยิ่งยุบยิ่งโตคือยิ่งยุบอาจจะไม่ยิ่งโตก็ได้บางท่านเขาว่าอย่างเงี้ยฮะ
อืม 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 อืม
เออ
ก็มันมันก็ทุกทุกเรื่องครับคนก็มีความเห็นเป็นสองทางอยู่แล้ว
ครับ
ก็แล้วแต่เขาผมนึกบอกว่าเราสรุปไม่ได้
อืมอืม
ว่าทำยังไงแต่ว่าที่แน่ๆคือสกัดแน่นอนไม่ต้องการให้โตแน่นอน
อื
ครับ
ม มันมีมันมีอีกอีกเวนึงจริงๆก็คือเวที่คุณศิธาพูดนี่แหละแต่ว่าบางท่านเขาก็กลัวนะฮะไม่ว่าจะเป็นอ่ะคนที่กลัวเนี่ยอาจจะเป็นแฟนคลับก้าวไกลว่า เอออาจจะรู้ว่ายิ่งยุบยิ่งโตแต่มันจะโตไม่ทันนะสิ
แล้วก็ตัวบุคคลที่ที่เป็นตัวเคลื่อนไหวหลักเนี่ย
อ่าใช่ไหมฮะ คุณพิธาอาจจะไม่ได้เป็นนายกอีกแล้วเลยตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็อาจจะโดนหมดอืม แล้วก็แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องขยายไปเป็นกี่คนสี่สิบสี่คนเป็นอะไรอีกอะไรเงี้ย
อ่าใช่ไหมฮะ
คือมันมีหลายสเกล
เออเออ
ครับก็ก็ก็คิดกันไปผมถึงบอกว่าเอาแค่อันแรกก่อนก็คือธงก็คือสกัดแน่
สกัดแน่
อ่าแต่ว่าแล้วแต่เขาอ่านเกมนี้ว่ายิ่งยุบยิ่งโตหรือยิ่งยุบยิ่งตายถ้าเขาอ่านว่ายิ่งยุบยิ่งตายโดนเต็มที่ครับถ้าเขาอ่านว่ายิ่งยุบยิ่งโตก็ก็อาจจะเป็นวิธีอื่น
อ่า
แต่ทำเพื่อการสกัดกั้นแน่นอน
ครับอาจารย์สิริพันธ์ล่ะครับมองอนาคตของก้าวไกลตอนนี้ว่ายังไงบ้างครับ
เวลาที่คุณศิธามองว่าสกัดเนี่ยนะคะมันตีความได้สองแบบ คืออยากจะมองลองมองรายลงรายละเอียดนิดหนึ่ง
ครับ
นะคะคือไม่ไม่ได้เถียงว่าสกัดแต่ว่าสกัดด้วยเหตุผลอะไร เหตุผลว่ากลัวว่าก้าวไกลจะโตเกินไปหรือกลัว เอ่อหรือจริงๆแล้วเนี่ย ต้องการเอ่อ ตีความว่าระบอบ ประชาธิปไตยของไทยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ยกำลังถูกคุกคาม
อืม
อยู่จริงนะคะเอ่อจึงต้องสกัดภัยคุกคาม อันนี้คือพยายามจะอ่านคำวินิจฉัยของของศาลรัฐธรรมนูญและตีความคำวินิจฉัยเพื่อที่จะทำความเข้าใจวิธีคิดของชนชั้นนำจารีตและชนชั้นนำอนุรักษ์ ถ้าเราไม่ทำความเข้าใจวิธีคิดของเขาผ่านแว่นของเขาเนี่ย เราก็จะ สู้กันแบบเอ่อเหมือนกับปิดตาชกมวยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็คิดว่าคำวินิจฉัยครั้งนี้เนี่ยในคำวินิจฉัยที่บอกว่าก้าวไกลล้มล้างการปกครองเนี่ยเป็นคำวินิจฉัยที่ร้อยเรียงเรื่องราวได้สะท้อนมุมคิด ความกังวลของชนชั้นนำจารีตอย่างอย่างมาก
อืม
ถึงมาสู่การสิ่งที่คุณศิธาใช้คำว่าสกัดนะคะอันนี้ต้องต้องบอกว่าอันนี้มันคือความความกลัว
ครับ
ที่เขาจะต้องปกป้องหัวใจ ของตัวระบอบ ในความคิดของเขาเนี่ยนะคะก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์ตามมาตราหก ที่ศักดิ์สิทธิ์ ละเมิดไม่ได้อันเป็นที่สักการะเคารพบูชาดังนั้นอันนี้คือเบื้องต้นก่อนที่ที่คิดว่าเราต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้ให้ชัดในพื้นฐานนะคะดังนั้นประการที่สองต่อมาเนี่ยหลายคนบอกว่า
อืม
ยังจึงจะแก้ มาตราหนึ่งร้อยสิบสองไม่ได้เนี่ยก็คือแก้ในสภาแล้วทำไมยังแก้ไม่ได้จริงๆก็ต้องยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าแก้ได้นะคะเพียงแต่ว่าต้องไม่ต้องไม่ไปทำให้มาตราหกเนี่ยลดทอนนะพูดสั้นๆแค่นี้นะเวลาน้อยท
ครับ คีรับ
นี้พูดถึงว่าจะยุบไหมเนี่ยก็คือเส้นถ้าอยากจะมองสองแบบนะคะคือเส้นของกฎหมายเนี่ยมาตราเก้าสิบสองเนี่ยคือวรรคหนึ่งและวรรคสองคือจริงๆแล้วผิดทั้งคำวินิจฉัยเนี่ยบอกว่าทั้งเป็นทั้งปฏิปักษ์นะคะแล้วก็ล้มล้างด้วยเนี่ยคือทั้งวรรคหนึ่งวรรคสองอันเนี้ยเส้นเส้นของกฎหมายมันก็จะบังคับให้กกต.ต้องยื่นศาลรัฐธรรมนูญนะคะศาลรัฐธรรมนูญก็คือเอ่อก็วินิจฉัยไปแล้วนี่ว่าล้มล้างการปกครอง
ฮะ อืม
แล้วเมื่อล้มล้างการปกครองก็ต้องไป ยุบพรรคใช่ไหมคะทีเนี้ยข้อข้อสังเกตก็คือว่า
ครับ
ในรัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยตัวรัฐธรรมนูญเองเนี่ยไม่ได้มีมาตราใดที่บอกว่าต้องยุบพรรคนะคะการยุบพรรคเนี่ยเป็นตามมาตรา
อืม
เก้าสิบสอง
ครับ
นะซึ่งอันต่างไปจากรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ที่ในมาตรา หกสิบแปด ของรัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยห้าสิบ เนี่ยมีบอกไว้เลยว่าถ้าล้มล้างการปกครองนะศาลรัฐธรรมนูญอาจวินิจฉัยยุบพรรคก็ได้ นะคะดังนั้นที่จะพูดก็คือว่า ใน ในการยุบพรรคในอดีตเนี่ย สองพันห้าร้อยห้าสิบ มันเป็นคำเอ่อมันเป็นเป็นไปตามอำนาจของรัฐธรรมนูญที่ระบุเอาไว้มาตรา หกสิบแปด แต่ครั้งนี้เนี่ยมันจะเป็นไปตามอำนาจของพระราชบัญญัติประกอบพรรคการเมืองมาตรา
อืม
เก้าสิบสองซึ่ง
ครับ
ศักดิ์ทางกฎหมายเนี่ยต่ำกว่ารัฐธรรมนูญ
อา
ศักดิ์ทางกฎหมายเนี่ยต่ำกว่ารัฐธรรมนูญดังนั้นถ้า ย้อนกลับไปเนี่ยถ้าสมมุติว่าศาลนะคะซึ่งแล้วถ้าเรามองมองเอ่อ เอ่อข้อร้องเรียนเนี่ยนะคะของผู้ร้องเนี่ยให้
ครับ
ให้วินิจฉัยกรณีของก้าวไกลแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เนี่ยตามมาตรา สี่สิบเก้า นะคะมาตรา สิบเก้า เนี่ยบอกศาลบอกว่าให้ยุติการกระทำซึ่งศาลก็บอกให้ยุติการกระทำเนี่ยจริงๆแล้วมันจะเป็น
ครับ
ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ที่อาจจะเป็นช่องว่าศาลก็บอกว่าเมื่อให้ยุติการกระทำแล้วจบเลยก็ได้
อ๋อ
อันนี้คือ อันนี้แค่จะบอกว่าเพราะว่าในมาตราเอ่อในรัฐธรรมนูญ สองร้อยหกสิบ เนี่ยไม่ได้มีมาตราใดที่บอกว่าให้ยุบพรรคการยุบพรรคจะเป็นไปตามมาตรา เก้าสิบสอง วรรคหนึ่ง วรรคสอง วรรคสาม นะคะอย่างเช่นยุบเอ่อไทยรักษาชาติเนี่ยก็คือเป็นไปตาม
อืมอืม ๆ
เก้าสิบสอง อนุสองนะคะยุบเอ่ออนาคตใหม่เป็นไปตาม เก้าสิบสอง อนุสามนะคะซึ่งของกรณีนี้เนี่ยก็จะต้องถ้าจะยุบก็คือเป็นไปตาม
ครับ
เก้าสิบสอง เอ่ออนุหนึ่งและสองนะคะรวมล้างการปกครองแต่ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็นพรบ
อืม
พรรคการเมือง ค่ะอันนี้คืออันนี้คือ
คือ
อยากจะชี้ให้
เหมือนยังมีช่อง เหมือนยังมีช่องที่จะรอดอยู่นะครับ
มัน คือคือมองมองในแง่ในแง่กฎหมายนะคะว่ามีช่องนี้อยู่แต่ว่าถ้ามองแล้วก็
ครับ
คืออย่างเมื่อกี้ที่บอกอะค่ะว่าคือ อย่างก็ยังมองเนี่ยว่าศาลเนี่ยนะคะ เมื่อคำวินิจฉัยอันเนี้ย ไม่ได้มองแค่ความน่าสนใจก็คือว่าไม่ได้มองแค่การแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ของก้าวไกลในสภานะคะคำวินิจฉัยบอกชัดว่าเป็นพฤติกรรมโดยโดยรอบนะคะดังนั้นพอแบบพฤติกรรมโดยรอบแล้วเนี่ย
อืมใช่ครับ
ถ้าเกิดเอามาวิเคราะห์ต่อกับอีก สี่สิบสี่ ท่านที่ ที่เสนอกฎหมายนี้เข้าสภาไปนะคะ
ครับ
ก็จะเห็นว่าจะทำให้เชื่อว่า ทั้ง สี่สิบสี่ ท่านเนี่ยจะไม่ไม่ถูกเหมาเข่ง
อืม
เพราะคำวินิจฉัยเนี่ยถ้าไปอ่านคำวินิจฉัยเอ่อเฉพาะตนยังอ่านไม่ครบนะคะแต่ว่าโดยภาพกว้างๆเนี่ยคิดว่าไม่ใช่ทุกคนที่มองว่าการแก้ในสภาการแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองในสภาเนี่ยเป็นความผิด
อ๋อ
แต่ทุกคนเนี่ยมองว่า กิจกรรมพฤติกรรม
อือ ๆ ๆ ๆ โดยรอบทั้งหมด
ไปโดยแวดล้อม
อืม
ของของ พรรคก้าวไกลเนี่ยอันนี้เป็นเป็นการบ่อนก็เซาะกร่อนบ่อนทำลายเซาะกร่อนบ่อนนะคะดังนั้นเนี่ย
ครับ
คนที่ไปยื่นเนี่ยอันนี้ถึงคิดว่า ในที่สุดแล้ว ไม่จะไม่ถูกไม่ถูกตัดสิทธิ์ทั้ง สี่สิบสี่ คนถึงแม้หลายคนจะบอกว่าโอ้จะใช้ยาแรง
อืม ครับ ๆ
ไม่มันกลับมาโตอีกแต่ว่าในทางกฎหมายเนี่ยไม่คิดว่าจะเดินเส้นนั้นนะคะเพียงแต่ว่ามันจะต่างกันเพราะว่าคนที่จะเป็นคนเสนอเนี่ยก็จะเป็นปปชนะคะแล้วคนที่จะตัดสินเนี่ยก็คือเป็นศาลฎีกาพูดง่ายๆว่าคนละศาล
อืม
นะคะแล้วก็ยังคิดว่าในที่ผ่านมาเนี่ยศาลฎีกาก็มีแนวโน้มที่จะที่จะมองตัวบทกฎหมายนะคะเป็นเป็นศาลที่เป็น
ครับ
ยึดยึดตัวบทนะคะมากมากกว่าที่จะเป็นศาลการเมืองนะคะดังนั้นอันนี้ก็ก็เลยคิดว่าในแง่นี้เนี่ย
ครับ
ถ้าให้ให้ประเมินนะคะก็คิดว่าคงถูกยุบแต่ก็อาจจะมีช่องและถ้าโดยหลักเนี่ยก็คิดว่าถ้ายุบและตัดสิทธิ์ กรรมการบริหารพรรคนะคะอย่างน้อยก็คือสิบคนเนี่ย มันอันนี้มันในในแง่ของคือในที่ผ่านมาเนี่ยสมัยไทยรักไทยก็โดนบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดใช่ไหมคะชาติไทยอะไรก็โดนกันหมดแต่ว่า
ครับ
ถ้ามองมองว่าเหล่านี้มันเป็นการละเมิดสิทธิ์ของ สสบางคนนะคะในสิบท่านเนี่ยที่ที่ไม่ได้ทำกิจกรรมไม่ได้ทำกิจกรรม
ครับ
ในแง่ของการติดสติ๊กเกอร์หรือหาเสียงสิบสองเนี่ยอันนี้ก็เป็นเป็นสิ่งที่น่ากังวลใจนะคะโดยภาพรวมเนี่ยก็ยังคิดว่าถ้าเรามีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยเรื่องของการยุบพรรคก็คงคงจะต้อง
อือๆ ครับ
ต้องยกออก ค่ะแต่ว่า ถ้าโดยสรุปก็คือมองว่า
อืม
ช่องนะคะเพราะว่ามันเป็นพรบที่ต่ำสักกว่ารัฐธรรมนูญแล้วก็สิทธิคนเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะโดนทั้งหมดไม่น่าจะโดนเหมาเข่งค่ะ
อืม ครับ